สวัสดีครับวันนี้ก็เป็นวันดีอีกวันหนึ่งนะครับ วันนี้ก็มาขอโชคขอลาภนะครับกับพระ คู่บ้านคู่เมืองคู่สำนักงานนะครับ ก็ได้จุดธูป ด้วยนะครับว่าจะได้เลขอะไรในการเสี่ยงโชคในครั้งนี้นะครับ มาดูไปพร้อมๆกันเลยครับ ครับสำหรับใครที่กำลังมองหาแนวทาง นะครับ ในการซื้อ สลากกินแบ่งรัฐบาล งวดประจำวันที่หนึ่งสิงหาคมนี้นะครับ เลขตัวแรกนะครับออกมาแล้ว นะครับ ครับน่าจะเป็นเลขหนึ่งครับ ครับก็มาลุ้นกันนะครับตัวที่สองนะครับก็มาแล้วนะครับ ก็เห็น ออกมาคร่าวๆนะครับก็น่าจะเป็นเลขหนึ่งเหมือนกันนะครับ หรือว่างวดนี้ อาจจะ ออกเบิ้ลนะครับก็ไม่รู้นะครับ ครับตัวที่หนึ่งตัวที่สองนะครับออกมานะครับเลขเหมือนกันเลยนะครับ เป็นเลขหนึ่ง หนึ่งนะครับ ก็ ใครที่รอเสี่ยงโชคอยู่นะครับหรือผ่านมาเจอคลิปนี้นะครับ ก็เอาไว้เป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ ครับรอเรามาลุ้นตัวที่สามนะครับจะเป็นเลขอะไรนะครับ ลุ้นไปพร้อมๆกันนะครับ ด้วยผลบุญผลกุศล ในวันนี้นะครับ เจ้าที่เจ้าทางนะครับ มาให้โชคลาภแก่ลูกแก่หลานนะครับ ก็ ใครที่มาเจอคลิปนี้นะครับก็ขอให้ มีโชคมีลาภนะครับร่ำรวยร่ำรวย กันทุกคนทุกคนนะครับ มาลุ้นตัวที่สี่นะครับจะเป็นเลขเอ่อตัวที่สามนะครับจะเป็นเลขอะไรนะครับ อ่าเริ่มโผล่ออกมาแล้วนะครับ ลุ้นไปพร้อมๆกันนะครับ เหมือนว่าจะเป็น คล้ายๆกับเลขสี่นะครับ หัวน่าจะคล้ายๆกับเลขสี่นะครับ งวดนี้อาจมีเบิ้ลนะครับ งวดนี้อาจมีเบิ้ล หรือว่าจะเป็นเลข หนึ่งทั้งสามตัว นะครับ เป็นไปได้ไหมว่าจะออก เลข ตองหนึ่ง ในงวดนี้นะครับ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ เลขตัวที่สามนะครับ ออกมาแล้ว นะครับ เป็นเลข เลข ครับดูเอานะครับ เลข ตองหนึ่ง ก็ ขอให้ทุกคน โชคดีนะครับร่ำร่ำรวยรวยกันทุกคน สาธุ สาธุ สาธุ